สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Hashtag Tag Tag EP ที่ 425 ค่ะ จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการประกวดนางงามเวทีใหญ่อีกเวทีหนึ่ง Miss Grand Thailand 2023 เวทีที่คัดเลือกสาวงามจากทุกจังหวัดทั่วประเทศมาประชันความงามและความสามารถกัน และสิ่งหนึ่งเลยที่ขาดไม่ได้สำหรับเวที Miss Grand ก็คือดราม่านั่นเอง แต่ว่าปีนี้เนี่ยดราม่าออกจะเยอะกว่าปกตินิดหน่อยนะคะ ถึงขั้นว่าเกิดเป็น Hashtag แบนมิสแกรนด์เลยทีเดียว แล้วดราม่าในการประกวดครั้งนี้มีอะไรบ้าง เรื่องคุณเฌอเอม คุณณวัฒน์เขาไม่เคารพศาสนาจริงๆหรอ เราก็ไปฟังทั้งหมดได้ใน #แบนMissGrandThailand ค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มดราม่ากันนะคะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณอุ้มทวีพร มิสแกรนด์ไทยแลนด์ประจำปี 2023 จากจังหวัดชุมพรค่ะ ที่เพิ่งได้รับรางวัลไปอย่างสง่างามเมื่อค่ำคืนวันที่ 30 เมษายนที่ผ่านมา เรียกได้ว่าสวยสมมงจริงๆ มาพูดถึงเวทีมิสแกรนด์กันสักเล็กน้อยค่ะมิสแกรนด์เนี่ยเป็นเวทีประกวดสาวงามที่จะคัดเลือกสาวงามจากทุกจังหวัดในประเทศนะคะ โดยเขาจะให้กองประกวดของแต่ละจังหวัดจัดประกวดมิสแกรนด์ของจังหวัดนั้นๆก่อน และจากนั้นค่อยเอาผู้ชนะของแต่ละจังหวัดมารวมกันเป็นการประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ค่ะ โดยมีคุณณวัฒน์เป็นเจ้าของเวทีนะคะ ว่ากันว่ามิสแกรนด์เนี่ยเป็นศัตรูโดยตรงของเวที Miss Universe Thailand ค่ะ โดยคุณณวัฒน์ถึงขั้นเคยออกมาประกาศว่าใครที่เคยประกวด Miss Universe Thailand ตั้งแต่ปี 2022 เป็นต้นไป และนางสาวไทยตั้งแต่ปี 2023 จะไม่สามารถเข้าประกวด Miss Grand ได้นะคะ และ Miss Grand ที่ดังมากๆก็คือคุณอิงฟ้าวราหะ มิสแกรนด์ปีล่าสุด 2022 นั่นเองค่ะ เสร็จแล้วเรามาดูดราม่ากันค่ะ เราขอเรียงตามไทม์ไลน์เลยนะ ดราม่าแรกก็คือดราม่าชุดแบรนด์เวทีตรงข้าม เรื่องมีอยู่ว่าคุณอุ้มมิสแกรนด์ชุมพร คนเดียวกับที่ได้รางวัลมิสแกรนด์ไทยแลนด์นะคะ เขาใส่เสื้อของแบรนด์คุณแองจี้ลูกสาวของคุณปุ้มปุ้ย เจ้าของเวที Miss Universe Thailand มาทำกิจกรรมค่ะ คุณณวัฒน์เจ้าของเวทีก็เลยทำการด่ากราดคุณอุ้มกลางร้านอาหาร บอกว่าใครใช้ให้เธอมาหรือเป็นเพราะนิสัยเธอเป็นแบบนี้ หาแต่เรื่องเมื่อคืนสัมภาษณ์ยังไงโทรหาแองจี้ว่ายังไง เธอมันไม่มีสมองจริงๆเลย เธอมาสมัครงานบริษัทโคคาโคล่าเธอใส่เสื้อเป๊ปซี่มาสมัคร แล้วให้เป๊ปซี่เอาไป repost อย่างนั้นเหรอ เวทีมิสแกรนด์ไม่ได้กระจอก อย่าเหยียบย่ำด้วยวิธีแบบนี้ คนนอกไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าคิดจะมาอยู่ในนี้แล้วเหยียบย่ำกันแบบนี้ไม่ได้ จะบอกว่าไม่รู้ไม่ได้ เพราะทุกคนรู้ว่าเรามีปัญหากับอะไรกับใคร มีเธอไม่รู้อยู่คนเดียว ไม่อยากสนใจต้องใช้คำว่ารังเกียจ รังเกียจแล้วยังไม่เข้าใจอีก ข้าอยากจะแทรกแผ่นดินหนีแล้ว เข้าใจไหม ไม่ชอบด้วยประการทั้งปวง ไม่ชอบเลย อย่าทำแบบนี้อีก ถ้าใครจะชอบใจก็เป็นเรื่องส่วนตัว แต่อย่าทำแบบนี้ให้มันรู้ไปพร้อมๆกันนี่แหละ ชัดเจนดี ซึ่งต่อมาคุณอุ้มได้มีการออกมาชี้แจงนะคะ ว่าตนต้องกราบขอโทษคุณณวัฒน์แล้วก็กองประกวด MissGrandThailand ด้วย กับความผิดพลาดของอุ้ม อุ้มได้มีการติดต่อกับดีไซเนอร์เจ้าของแบรนด์เพื่อขอยืมชุดมาใส่ในการเข้าประกวด MissGrandThailand ทางแบรนด์มีการชี้แจงข้อเท็จจริง แต่อุ้มก็ยังยืมชุดมาใส่ต่อโดยปราศจากการไตร่ตรอง และก่อให้เกิดปัญหา จนส่งผลต่อภาพลักษณ์ของกองประกวดมิสแกรนด์ตนได้ทำความเข้าใจขอโทษและยอมรับผิดต่อปัญหาที่เกิดขึ้นนี้แล้วค่ะดราม่าที่2ค่ะ กิจกรรมไลฟ์ขายของ มิสแกรนด์เนี่ยเป็นเวทีการประกวดที่ให้ผู้เข้าประกวดหรือว่านางงามของแต่ละจังหวัดเนี่ยมาทำการไลฟ์ขายน้ำพริกของบริษัทตัวเองใน TikTok นะคะ คุณณวัฒน์บอกว่าระหว่างเก็บตัวยังไงก็ต้องมีกิจกรรมไลฟ์ขายของเพราะถือเป็นกิจกรรมที่เสริมทักษะสร้างตัวตนสร้างแฟนคลับ สร้างรายได้ให้กับมิสแกรนด์และองค์กร ดูแกรนด์ให้เป็นแกนทุกอย่างต้องเต็มต้องเยอะต้องมีเอกลักษณ์มี signature เป็นของตัวเองมีความสามารถมีลูกค้าที่ยอมซื้อได้ยอมอุดหนุนน้องได้เพราะฉะนั้นจะสวยนิ่งไม่มีเงินไม่ใช่แกรนด์ครับซึ่งผู้ชนะในกิจกรรม Miss Grand Best Seller เนี่ยก็จะได้เข้ารอบ top 11 คนสุดท้ายโดยอัตโนมัติด้วยนะ และจากสิ่งนี้ค่ะมันก็ทำให้หลายๆ คนรู้สึกว่าฮะอันนี้คือเวทีประกวดนางงามแน่เหรอต้องมานั่งขายของให้คนอื่นแบบนี้มันใช่เหรอวะนางงามมันควรจะต้องเป็นกระบอกเสียงผลักดันเรื่องต่างๆให้คนในสังคมหรือเปล่าต้องทำกิจกรรมเพื่อคนในสังคมไม่ใช่หรออะไรประมาณนั้นค่ะแต่เรื่องนี้คุณณวัฒน์ก็พูดแล้วก็ย้ำอยู่เสมอแล้วนะคะว่าแกรนหาคนพร้อมใช้เป็นบริษัทที่หาศิลปินเพื่อธุรกิจซึ่งอันนี้มันก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งแนวคิดใหม่ของเวทีการประกวดก็ได้นะหลังจากจบเวทีการประกวดค่ะคุณณวัฒน์ได้มีการออกมาเปิดเผยด้วยนะคะว่าเหล่านางงามเนี่ยขายน้ำพริกไปได้ถึง55ล้านเลยแต่เรื่องขายน้ำพริกนี่ก็มีดราม่าอยู่นะคะเรื่องมันมีอยู่ว่ามิสแกรนด์ของจังหวัดนครราชสีมาค่ะเขาไลฟ์ขายน้ำพริกแล้วเขาพูดว่าน้ำพริกก็คือน้ำพริกจะมีอะไรมากมายไม่พิสดารอะไรมากมายหรอกก็น้ำพริกแล้วก็หัวเราะแค่มีปลาชิ้นใหญ่หน่อยเผ็ดมากเผ็ดน้อยเหมือนของตลาดนั่นแหละแต่ใช้วัตถุดิบดีกว่าซึ่งเรื่องนี้แฟนนางงามหลายคนก็มองว่านางงามอ่ะดูไม่ค่อยให้ความร่วมมือกับกิจกรรมเลยแบบเหมือนดูไม่เต็มใจจะมาทำกิจกรรมเนี้ยคุณณวัฒน์เจ้าของเวทีก็เลยมีการออกมาโพสต์ในทันทีค่ะบอกว่ารู้ได้ยังไงว่ารสชาติเหมือนตามตลาดพูดเองหรือเปล่าได้กินหรือยังก่อนที่ทางมิสแกรนด์นครราชสีมาเนี่ยจะรีบออกมาชี้แจงนะคะบอกว่าหนูไม่ได้มีเจตนาที่จะ discredit หรือลบหลู่องค์กรผลิตภัณฑ์และพี่ณวัฒน์หนูอาจคึกคะนองและติดเล่นเกินไปต้องขอโทษพี่ณวัฒน์หนูจะนำทุกคำติชมมาปรับปรุงและระมัดระวังในการทำงานและคำพูดของตัวเองให้มากขึ้นค่ะต่อมาค่ะดราม่าของคุณเฌอเอมอันนี้เป็นดราม่าที่ดังมากนะคะหลังจากที่เกิดเรื่องวันแรกกระแสด่าคุณณวัฒน์ก็คือเต็มทวิตไปหมดเลยบอกว่าคุณณวัฒน์เนี่ยไม่เคารพเรื่องของการนับถือศาสนาทั้งๆที่ตัวเองเนี่ยประกาศว่าเป็นเวทีแห่งประชาธิปไตยแล้วจริงๆเรื่องราวมันเป็นอย่างนั้นไหมดราม่านี้จะขออนุญาตเล่าละเอียดสักนิดนึงนะคะเพราะว่าอยากให้พื้นที่กับทั้งสองฝ่ายนะเรื่องมันมีอยู่ว่าคุณณวัฒน์เนี่ยได้จัดกิจกรรมให้นางงามที่ได้ top 3ของ Popular Vote มาดูดวงกับคุณแพมเปมิกาและคนที่ได้ Popular Vote อันดับ1ก็คือคุณเฌอเอมมันก็มีการไลฟ์เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นถ่ายทอดสดออกมาชัดเจนนะคะเรื่องเริ่มแรกก็มีอยู่ว่าคุณเฌอเอมเนี่ยเดินเข้ามาด้วยสีหน้าที่เป็นกังวลคุณณวัฒน์ก็เลยถามว่าเป็นอะไรมาคุยกันคุณเฌอเอมตอบว่าลำบากใจมากเลยค่ะที่ไม่สะดวกดูดวงเพราะเอมเป็นคริสต์คุณณวัฒน์ก็เลยตอบว่าพี่จะสอนให้การอยู่ร่วมกันในสังคมมันคือความหลากหลายการยึดติดในบางสิ่งบางอย่างจะเป็นอุปสรรคอันใหญ่หลวงของเราตัวพี่ไม่ใช่พราหมณ์แต่ก็เข้าพิธีพราหมณ์เข้าโบสถ์คนฉลาดเท่านั้นที่จะอยู่กับคนทุกประเภทได้เพราะฉะนั้นเฌอเอมต้องคิดดีๆถ้าเฌอเอมไม่ยอมอยู่กับคนทุกประเภทเฌอเอมจะไม่มีวันประสบความสำเร็จและศาสนาก็เป็นเพียงรสนิยมไม่ใช่ชีวิตไม่ใช่จิตใจ มันไม่มีใครให้ชีวิตพระเจ้าก็ให้ชีวิตไม่ได้ คนที่ให้ชีวิตเราคือพ่อกับแม่ และคนที่ทำให้เราโตได้ก็คือตัวเราเองเท่านั้น เพราะงั้นถ้าหนูยังยึดติดนี่คืออุปสรรคอันใหญ่หลวงของหนู เพราะว่างานของ MissGrandThailand เป็นงานที่ต้อง reference กับความเชื่อเยอะมาก ความเชื่อดูดวงขายของ มันเป็นงานที่มิสแกรนด์ต้องทำศาสนาจะทำให้เราเจริญหรือทำให้เราถอยหลัง มันไม่ใช่ มันอยู่ที่ตัวเรา ในจุดนี้คุณเฌอเอมก็ร้องไห้ค่ะ แล้วก็ขอโอกาสพูด เพราะว่าเธอเนี่ยอาจจะไม่ได้พูดอีกแล้ว คุณณวัฒน์ก็บอกไม่ พี่สอนไม่ต้องพูด เฌอเอมถามว่าหนูไม่ควรต้องพูดกับคนทางบ้านหน่อยเหรอคะ คุณณวัฒน์บอกว่าเรื่องนี้มันไม่เกี่ยวกับคนทางบ้าน มันเกี่ยวกับพี่ เฌอเอมบอกว่าหนูแค่อยากตอบแทนเงินของเขาที่โหวตให้หนูสักนิด คุณณวัฒน์บอกว่านี่เป็นเรื่องที่พี่สอน และหนูจะไม่ดูดวงก็ได้ แต่นี่คือการสอนแค่นั้นไม่ได้เป็นการถาม ไม่ได้บอกให้พูด เป็นเพียงความรู้สึกของผู้ใหญ่คนหนึ่งที่เคยสอนคนอื่นแล้วประสบความสำเร็จ ก็เลยเอามาสอนหนูแค่นั้น เฌอเอมบอกว่าเธออยากให้เพื่อนมาถามแทน คุณณวัฒน์บอกว่าไม่ได้ หนูจะต้องเหมือนคนอื่น จะไม่ได้อภิสิทธิ์เหนือกว่าคนอื่น ถ้าเวลาหนูประกวดแล้วหนูบอกว่าไม่อยากขึ้นเวที เอาเพื่อนมาเดินได้ไหม มันไม่ได้จริงๆ sorry เฌอเอมก็เลยบอกว่างั้นหนูขออนุญาตคืนไมค์ค่ะ จากนั้นก็วางไมค์บนโต๊ะแล้วก็เดินออกไปค่ะ ซึ่งตอนที่วางไมค์เนี่ยมีบางคนมองว่ามันเป็นการวางแบบกระแทกไมค์นะ หลังจากจบเหตุการณ์ค่ะ คุณแพมเองก็ค่อนข้างงงนะคะ เพราะจริงๆเฌอเอมอ่ะเคยดูดวงกับคุณแพมมาแล้วด้วยไพ่สำรับเดียวกันเลย ส่วนคุณณวัฒน์บอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นไม่อยากให้ลากไปเกี่ยวกับศาสนา เพราะที่ผ่านมาเฌอเอมไปวัด อยากให้มองว่ามันเป็นการทำกิจกรรมอย่างหนึ่งของการประกวด ถ้าไม่อยากทำก็ควรจะบอกกันดีๆ ก่อนที่คุณณวัฒน์จะมีการลง story รัวๆค่ะ เป็น 10 story เลยนะ อย่างเช่น ดีชั่วสูงต่ำอยู่ที่ตัว ที่นี่หาคนพร้อมทำงานให้องค์กรในทุกรูปแบบคำพูดวันแรกๆที่เก็บตัวกล้องเต็มสองหูบอสจะให้ทำอะไรหรือจะให้ปรับอะไรได้หมด ปากดีสมองดีพฤติกรรมต้องดีด้วยถึงจะอยู่กับแกรนได้ ประกาศให้ทราบองค์กรไม่สามารถเลือกรับเฉพาะงานที่ศิลปินเต็มใจอยากทำเท่านั้น เพราะเราเป็นบริษัทมหาชน แล้วก็มีอื่นๆอีกมากมายเป็น 10 story เลยค่ะ จากนั้นค่ะคุณเฌอเอมก็ได้มีการโพสต์อธิบายเรื่องราวต่างๆใน Twitter ของตัวเองนะคะ ซึ่งมันค่อนข้างยาวขอสรุปให้ฟังง่ายๆเลยนะ ก่อนอื่นเลยเอมขอเก็บทุกคำสอนของบอสไปปรับปรุง เพราะทราบว่าบอสหวังดีจริงๆ ถึงได้แนะนำเสียดายที่ไม่มีโอกาสอธิบายให้บอสเข้าใจ ทันทีที่เอมทราบว่ามีกิจกรรมดูดวง เอมรีบแจ้งให้ทางด้อมทราบ ให้ระงับการโหวตในทันที ในช่วงเช้าที่กิจกรรมประกาศดูดวง ยังเบรกอยู่เลยว่าจะไม่เปิด donate กัน ก่อนที่จะไลฟ์เอมแจ้งทีมงานไปแล้ว2ครั้งว่าไม่สามารถดูดวงได้แต่ก็คาดว่าจะมีทางออกอื่น อย่างเช่น ขอให้คนอื่นมาถามคำถามเกี่ยวกับตัวเอมแทน เพราะเอมรู้ว่าคนที่โหวตเขาคงอยากทราบ เอมเข้าร่วมทุกกิจกรรมที่หลายฝ่ายมองว่าเหมาะสม เพียงแต่ไม่ได้ประกอบพิธีในฐานะศาสนิกชน และไม่เคยร่วมประกอบพิธีกรรมของศาสนาอื่นเลย เอมต่อสู้เพื่อชนพื้นเมือง คนที่ไม่ได้อยู่ในศาสนา mainstream ตามที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญว่าเรามีสิทธิเสรีภาพในการนับถือศาสนาและความเชื่อ เอมขอยอมรับทุกการตัดสินใจขององค์กรที่มีผลต่อความเชื่อเอมเนื่องจากเอมทราบดีอยู่แล้วว่าเงื่อนไขที่ต่างกันก็จะได้รับผลลัพธ์ที่ต่างกัน เอมเคยดูดวงกับพี่แพมครั้งหนึ่งในตอนปี 2020 ซึ่งเอมไม่ได้สมัครใจ เอ็มรู้สึกไม่ดีกับการตัดสินใจครั้งนั้นจึงไม่ได้แตะไพ่ทาโร่อีกเลยเอ็มไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์2รูปเพื่อแสดงความเคารพต่ออนุสรณ์ของคนที่มีตัวตนอยู่จริงในประวัติศาสตร์ 1 คือพระบรมอัฐิของรัชกาลที่ 8 2 คืออนุสาวรีย์พระแม่จามเทวีปูชนียบุคคลของชาวลำพูนสุดท้ายขอบคุณทุกคนที่เข้าใจขออภัยอีกครั้งจริงๆค่ะจากนั้นค่ะคุณเฌอเอมก็ได้มีการไปขอโทษคุณณวัฒน์นะคะแต่เป็นการขอโทษแบบเหมือนเดินกันในกองแล้วก็ไปขอโทษอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าขอโทษนะคะที่พี่ณวัฒน์สอนหนูหนูเข้าใจแล้วค่ะจะปรับปรุงตัวรวมถึงมีการโพสต์ขอโทษลง Facebook ด้วยนะแต่ว่ากระแสด่าคุณณวัฒน์เนี่ยก็ยังไม่จบค่ะคือมันแรงมากจริงๆโดยเฉพาะในทวิตที่ด่ากันเยอะมากว่าคุณณวัฒน์ไม่เคารพศาสนานะวันที่ 27 เมษายนคุณณวัฒน์ก็เลยมีการให้สามเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะโดยบทสรุปของสามคือ MissGrandThailand เป็นการประกวดเพื่อหาคนพร้อมใช้งานไม่เคยกำหนดว่าลูกครึ่งศาสนาหรือการศึกษาใดจะเข้าประกวดไม่ได้ก่อนเข้ากองมีการเซ็นยอมรับเข้าร่วมทุกกิจกรรมซึ่งทางเฌอเอมก็เซ็นเองหลายคนบอกว่าการเอาเอกสารตัวนี้เป็นการบังคับเขาไม่เป็นประชาธิปไตยประชาธิปไตยคือเครื่องมือทางการเมืองที่มีผลต่อประชาชนอันนี้มีผลต่อองค์กรและผู้สมัครงานหรือก็คือผู้เข้าประกวดมันไม่ใช่เรื่องของประชาธิปไตยอย่างที่หลายคนพยายามโยงเข้าไปมันคือธุรกิจที่เรามีข้อตกลงกันก่อนคำว่าประชาธิปไตยคือเราต้องเหมือนคนอื่นได้สิทธิ์เท่ากันเรื่องที่เอมเป็นคริสเรียนตามตรงว่าไม่ทราบจริงๆวันที่มีกิจกรรมบอกล่วงหน้าตั้งแต่ 10 โมงเช้าถ้าไม่สะดวกเฌอเอมสามารถแจ้งทีมงานได้หรือแจ้งผมโดยตรงในไลน์ก็ได้ในด้อมน้องรู้เรื่องดูดวงจึงระดมโหวตให้น้องจากอันดับ 4 ขึ้นมาเป็นอันดับ 1 ตอนเริ่มกิจกรรมตอนเริ่มไลฟ์เฌอเอมยังไม่มา 2-3 นาทีถึงเดินเข้ามาแบบหน้าหงิกใส่หมวกตาขวางนั่งไขว่ห้างไม่สนใจใครทั้งนั้นทุกคนสงสัยหมดว่าน้องเป็นอะไรทำไมทำหน้าแบบนี้ต่อหน้าทุกคนผู้ช่วยบอกว่าน้องไม่อยากดูแต่ไลฟ์เริ่มออกอากาศไปแล้วตอนที่น้องเดินเข้ามาผมถามน้องว่าเป็นอะไรหรือเปล่าเขาบอกว่าไม่สะดวกใจที่จะดูดวงผมถามว่าแล้วทำไมไม่บอกผมก่อนแจ้งผมในไลน์ก็ได้น้องบอกว่าแจ้งทีมงานไปแล้วแต่ทำไมไม่แจ้งผมล่ะหลังจากมีเรื่องตอนตีหนึ่งเฌอเอมส่งไลน์มาขอโทษที่ทำให้เกิดปัญหาทำไมตอนมีปัญหาแล้วถึงส่งไลน์หาผมได้ล่ะสิ่งที่พูดไปก่อนหน้านี้เป็นความรู้สึกของผมเป็นเรื่องของผมจงอย่ามาก้าวก่ายเรื่องที่ผมพูดเราไม่ได้ล็อกมงแต่น้องเป็นคนที่มีสิทธิ์ใกล้มงมากคนหนึ่งเราจึงต้องการความเคลียร์ว่าน้องจะมาทำงานในบริษัทเราใช่ไหมผมมีความคิดแบบนี้นะแต่ไม่ได้บอกว่าน้องควรจะต้องทำแบบนี้ถ้าน้องได้ตำแหน่งน้องจะติดปัญหาถ้าจะอยู่ในวงการบันเทิงมันต้องคิดอีกแบบนึงว่าเป็นการทำเพื่องานคนที่เอาผมไปขยี้ว่าไม่ถูกต้องทำไมถึงจะไม่ถูกต้องล่ะในเมื่อผมกำลังสอนให้คนเดินตามความฝันผมพูดว่าไม่ต้องดูก็ได้ถ้าคนปกติเข้าใจที่ผมพูดคงพูดว่าอย่างนั้นหนูขอไม่ดูนะคะขอโทษพี่ณวัฒน์ด้วยขอโทษคนดูด้วยยกมือไหว้สักครั้งแค่นั้นก็จบแต่น้องไม่จบน้องบอกว่าหนูขอใช้สิทธิ์โดยให้เพื่อนมาแทนเราเป็นคนคิดโจทย์คุณเป็นคนทำตามคุณทำไม่ได้ไม่เป็นไรแต่จะให้เพื่อนมาช่วยทำคืออะไรมันไม่น่ารักเลยแล้วยังมาขอพูดกับแฟนคลับอันนี้ไม่ใช่ทอล์กโชว์คุณมาเปลี่ยนกฎเองไม่ได้ เขาพยายามขอพูดให้ได้ ผมไม่เข้าใจไม่เคยเจอเด็กต่อต้านปฏิเสธหรือพยายามแหกกฎได้เยอะขนาดนี้ ยอมรับว่ารู้สึกผิดหวัง บอกกันล่วงหน้าก็จบ นี่หน้าแหกไปเป็นแถบๆ ขออนุญาตคืนไมค์วางไมค์กระแทก ขอโทษสักคำ ก้มหัวสักนิดก็ไม่มี เดินเชิดออกไปเลย ที่โกรธคือมารยาทและการต่อรอง ผมให้โอกาสน้องจบหลายรอบแล้ว ไม่แน่ใจว่าน้องอยากมีแสง อยากทะเลาะหรืออยากเป็นประเด็น ผมเห็นด้วยว่าคนที่เป็นคริสต์ไม่ควรดูดวง ถ้าเคร่งจริงๆ กิจกรรมการประกวดก็ไม่น่ามา วิงวอนว่าคนที่เคร่งจริงๆ อย่ามาประกวดเวทีนี้อีกเลย ผมไม่รู้ว่าเอมเป็นคริสต์ตอนไหน เพราะตอนเวทีที่แล้วมีรูปตอนเอมเวียนเทียน แล้วเฌอเอมก็เคยดูดวงกับแพมมาก่อน วันนี้บอกว่าไม่เต็มใจ คลิปโปรโมทของน้องไปไหว้พระธาตุลำพูนก็ยกมือไหว้ตลอด บัตรประชาชนของน้องก็ไม่ได้ระบุศาสนา ตรงจุดนี้ค่ะ คุณณวัฒน์ได้มีการชูกระดาษที่เป็นภาพสแกนบัตรประชาชนของคุณเฌอเอมนะคะ แล้วมันก็ไม่ได้มีการเซ็นเซอร์ชื่อนามสกุล หรือไม่มีการเซ็นเซอร์ข้อมูลอะไรเลย หลายๆ คนก็เลยดราม่าในจุดนี้ค่ะว่าโหอันนี้ผิด PDPA นะ เป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนะ แค่เขาไม่ยอมดูดวงเนี่ยถึงต้องเอาบัตรประชาชนเด็กมาประจานเลยเหรอ เรื่องนี้มีผลต่อการประกวดอยู่แล้วเพราะน้องไม่สามารถร่วมงานกับทีมได้ ลูกน้องแจ้งมาเพิ่มว่างานสงกรานต์ที่เชียงใหม่จู่ๆน้องก็ไปบอกกับพี่เลี้ยงว่าไม่สะดวกไปทั้งที่ทีมงานเตรียมชุดให้น้องหมดแล้ว กิจกรรมประกวดร้องเพลง น้องส่งคลิปเข้าประกวดเข้ารอบ 25 คนสุดท้าย ผมแจ้งล่วงหน้าไปแล้ว 3 วัน พรุ่งนี้จะมีแคสร้องสด แต่คืนนั้นเฌอเอมมางองแงบอกว่าขอถอนตัว ในวันที่มีสัมภาษณ์สื่อน้องไม่สบายกระทันหัน คนอื่นยืนให้สัมภาษณ์ แต่น้องอยากให้ทีมงานเอาเก้าอี้ไปตั้งเป็นการสัมภาษณ์กรณีพิเศษ แต่ทีมงานบอกว่าไม่ได้ ถ้าป่วยก็พักไปเลย หรือไม่ก็ฝืนยืนสัมภาษณ์สักหน่อย แต่น้องตอบกลับมาว่า ถ้าไม่ได้สัมกับสื่อองค์กรจะรับผิดชอบอะไรให้หนู ตอนน้องไปสัมที่อมรินทร์อมรินทร์เอาข่าวของน้องไปลง แต่น้องคิดว่าสิ่งที่สัมภาษณ์ออกไปไม่เหมาะสม พูดไม่ดีเลยขอให้คุณณวัฒน์ไปบอกให้อมรินทร์ลบข่าวให้ คือมันมีแต่เรื่องมาตลอด ตอนที่ไปคุยว่าทำไมน้องไม่บอกก่อนปล่อยให้แฟนคลับโหวตกันจนน้องได้อันดับหนึ่งน้องตอบกลับมาว่า แล้วก่อนโหวตเคยถามบ้างไหมว่าหนูอยากร่วมกิจกรรมไหนไหม ผมคุยเรื่องการหาคนมาทำงาน ผมคุยเรื่องวิธีการที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จ ยืนยันว่าผมไม่ได้บังคับ ผมไม่ได้ดูถูกศาสนา ผมทำกิจกรรมครับ ผมเคารพทุกศาสนา เคารพที่เขาจะไม่ทำ ไม่ทำก็ไม่เป็นไร ไม่ทำมาตั้งกี่ครั้งแล้ว เชียงใหม่ก็ไม่ทำ อันนี้ก็คือการชี้แจงที่เกิดขึ้นค่ะ แต่หลังจากการชี้แจงก็นั่นแหละโซเชียลมีเดียก็ไม่ได้พอใจคุณณวัฒน์มากขึ้นอยู่ดี ในส่วนของโซเชียลมีเดียส่วนมากก็ทีมคุณเฌอเอมค่ะ เขามองว่าตอนที่เฌอเอมร้องไห้อะมันคือน้ำตา เพราะว่าถูกลดทอนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ทำแบบนี้ไม่ต่างกับบังคับให้คนอิสลามกินหมูเลยนะ เรื่องนี้เอมไม่ได้ผิดอะไรเลยจริงๆ แต่ก็มีบ้างบางส่วนเหมือนกันที่เขามองว่าสิ่งที่เฌอเอมทำมันเยอะไปอ่ะการปฏิเสธที่จะเข้าร่วมกิจกรรมของกองทั้งที่คุณเซ็นสัญญาไปแล้วอ่ะมันไม่เป็นมืออาชีพ นี่มันไม่ใช่เรื่องของสิทธิ์แต่มันเป็นเรื่องของข้อตกลงที่คุณตกลงไปแล้ว อีกอย่างถ้าคุณเฌอเอมเคร่งศาสนาจริงๆอ่ะคุณเฌอเอมจะไม่มีทางมาประกวดเวทีนางงามแน่นอน เพราะว่ามันไม่ใกล้เคียงกับหลักคำสอนของคาทอลิกเลยแม้แต่น้อย คือคาทอลิกเนี่ยเขาจะเคร่งมากนะคะ รวมถึงมีกระแสจากแฟนคลับของตัวคุณเฌอเอมเองที่รู้สึกว่า การให้สัมภาษณ์ครั้งหลังๆตอนที่คุณเฌอเอมอยู่ในกองอ่ะมันรู้สึกเหมือนคุณเฌอเอมอ่ะมั่นใจมากเลยว่าตัวเองจะต้องได้มงแล้วก็สัมภาษณ์ออกมาไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะเพิ่มเติมว่าก่อนหน้านี้คุณเฌอเอมเคยไปให้สัมภาษณ์ในรายการรายการหนึ่งค่ะคุณเฌอเอมบอกว่าคนอื่นอาจมาเพื่อมงในฐานะมิสแกรนด์ลำพูนหนูจะเอามงเพื่อชาวลำพูนแต่พูดตรงๆในฐานะคนคนหนึ่งหนูมาเพื่อรวยขอบคุณค่ะบอสหนูมั่นใจว่าบอสมีหนูบอสจะรวยรวยขึ้นเรื่อยๆแล้วหนูก็จะรวยเราจะรวยไปด้วยกันมงไหนก็ได้1ใน10หนูไม่ติดแต่ถ้าจะดีที่สุดหนูขอมง1ขอบคุณค่ะ money เท่านั้นที่ knock everything ไม่มาเอาเงินแล้วจะมาทำไมแต่ในขณะเดียวกันค่ะคุณเฌอเอมก็เป็นคนที่ได้รางวัลขวัญใจเชียงใหม่นะคะมีพี่น้องชาติพันธุ์ชาวพื้นเมืองนั่งรถจากบนดอยมาให้กำลังใจคุณเฌอเอมถึงที่กองประกวดเลยนะและที่เราชอบที่สุดคือชุดที่คุณเฌอเอมใส่ในวัน final อะค่ะเป็นชุดที่ทำมาจากผ้าไหมลำพูนซึ่งคนในลำพูนอะร่วมเงินกันซื้อให้คุณเฌอเอมนำไปตัดเป็นชุดใส่ในวันประกวดจริงและคนที่ตัดชุดให้ก็ไม่ธรรมดานะจ๊ะโฮเอ็มจ้าหลังจากนั้นก็มีข่าวออกมาอีกค่ะว่าในรอบรอง final เฌอเอมกับมิสแกรนด์นราธิวาสเนี่ยไม่ใส่ชุดว่ายน้ำทั้งที่จริงๆต้องใส่นะคะสำหรับคุณเฌอเอมเราไม่รู้เหตุผลว่าทำไมแต่ของมิสแกรนด์นราธิวาสเนี่ยมีคนบอกว่าเพราะน้องเป็นประจำเดือนนะดราม่าต่อมาค่ะ Top 11 Reality Show เรื่องมีว่าไม่กี่วันก่อนที่จะประกวด final เนี่ยคุณณวัฒน์ก็ได้ออกมาประกาศให้ผู้เข้าร่วมประกวดทราบว่าผู้เข้าร่วมประกวดที่ได้รางวัล Top 11 จะต้องย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านหลังเดียวกันเป็นเวลา1ปีในลักษณะของรายการ Reality Show ค่ะซึ่งเป็นกฎที่มันไม่เคยมีมาก่อนนะคะผู้เข้าประกวดนางงามก็ไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเหมือนกันโดยคุณณวัฒน์ได้แจ้งว่านางงามคนไหนที่ไม่พร้อมที่จะเข้าไปอยู่ในรายการ Reality Show เนี้ยสามารถแจ้งผู้ช่วยได้เลยหลังจากเรื่องนี้เป็นข่าวออกมาหลายๆคนก็รู้สึกว่าเฮ้ยบ้าไปแล้วป่ะเนี่ยนี่เวทีประกวดนางงามจริงป่ะเนี่ยมันรู้สึกไม่โอเคเลยนะกับการที่เราจะต้องไปอยู่ร่วมบ้านกับคน11คนน่ะตั้ง1ปีเลยนะเว้ยมันริดรอนสิทธิกันเกินไปหรือเปล่าผู้เข้าประกวดบางคนอย่างเช่นคุณเฌอเอมก็ได้มีการแจ้งกับทางทีมงานไปนะคะว่าไม่สะดวกจะเข้าร่วมรายการนี้ค่ะอันนี้คือเรื่องราวก่อนคืนวันประกวดค่ะในคืนวันประกวดมีอะไรบ้างเรื่องแรกคือมีการปลดมิสแกรนด์กำแพงเพชรในขณะที่มิสแกรนด์คนนั้นยังเดินอยู่บนเวทีประกวดเลยค่ะก็คือทางกองประกวดมิสแกรนด์กำแพงเพชร 2023 เนี่ยได้มีการออกแถลงการผ่านทาง Facebook มิสแกรนด์กำแพงเพชรนะคะเป็นจดหมายแถลงการนั่นแหละก็คือจะมีการถอดมิสแกรนด์กำแพงเพชรออกจากตำแหน่งที่สำคัญก็คือมิสแกรนด์กำแพงเพชรจะต้องคืนสายสะพายและมงกุฎให้กองภายใน7วันด้วยส่วนสาเหตุค่ะมีการให้สัมภาษณ์หลังจากนั้นเอาโดยสรุปเลยนะคือน้องเอาแต่ใจไม่ให้ความร่วมมือรับปากไว้ว่าจะใส่เสื้อผ้าแบรนด์หนึ่งขึ้นเวทีประกวดมีการไป fitting ชุดหลายครั้งแต่พอถึงเวลาจริงดีไซเนอร์บินเอาชุดไปให้ถึงเชียงใหม่น้องบอกไม่อยากใส่ละไม่ใส่ได้ไหมจะไม่ยอมใส่สุดท้ายมันไม่ได้น้องก็ใส่แป๊บหนึ่งแล้วก็ไปถอดเปลี่ยนเป็นชุดอื่นค่ะซึ่งเคสเนี้ยมันไม่ใช่แค่เคสเดียวมันเกิดเคสแบบนี้เรื่องชุดประกวดเนี้ยถึง2รอบคร่าวๆก็ประมาณนี้ค่ะ ดราม่าที่ 2 คือเฌอเอมหลุดโผไม่เข้ารอบ 20 คนสุดท้าย อันนี้จริงๆ ถ้าใครอยู่ในด้อมเฌอเอมก็อาจจะรู้อยู่แล้วนะคะว่าเฌอเอมมีการส่งข้อความไปแล้วว่าเธอเนี่ยจะไม่เข้าร่วมกิจกรรมเรียลิตี้โชว์ของ Top 11 เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่เธอจะหลุดโผไม่เข้ารอบ 20 คนสุดท้ายมันมีค่อนข้างเยอะ แต่หลายคนก็ยังมองว่าเรื่องที่เอมหลุดเนี่ยน่าจะเป็นเพราะว่ามีเรื่องดูดวงกับคุณณวัฒน์ค่ะ ในทวิตมันก็เลยมีข้อความประมาณว่าเพราะแค่นับถือศาสนาต่างกันน่ะมันทำให้เฌอเอมไม่ได้เข้ารอบ 20 คนสุดท้ายเลยเหรอ เวทีนี้แย่ไปไหมโหดร้ายไปหรือเปล่า อยากจะฟังการตอบคำถาม speech ดีๆจากเฌอเอมจังอะไรประมาณนั้นค่ะ จนสุดท้ายก็เกิดเป็นแฮชแท็กเฌอเอมจากชุมชนสู่มหาชน เพื่อเป็นกำลังใจให้เฌอเอมนะ ต่อมาคือดราม่าคำถามรอบ top 11 ค่ะ คำถามในรอบ top 11 มีอยู่ว่า หากการเลือกตั้งในครั้งนี้เหลือแคนดิเดตนายกแค่คุณประยุทธ์จันทร์โอชาและคุณประวิตรวงษ์สุวรรณ ซึ่งท่านจำเป็นจะต้องเลือกใครคนใดคนหนึ่ง ท่านจะเลือกใครเพราะอะไร และคำตอบของผู้เข้าประกวดมันก็ออกมาแนวเดียวกันค่ะ อย่างเช่น เลือกคุณประวิตรเพราะอายุมากแล้วอยู่ได้ไม่นานเดี๋ยวก็จากไป นี่คือสิ่งที่คนไทยรอคอย นายกที่ไม่มีประโยชน์ต้องหมดไปจากประเทศนี้ เลือกคุณประวิตรเพราะแข้งขาไม่ดีความรู้ความสามารถก็น้อยแถมอายุมากแล้ว จะไปวันไปพรุ่งก็ไม่ทราบจริงๆ มันทำให้เราใกล้การเลือกตั้งครั้งใหม่ เปลี่ยนกฎหมายทั้งหมดอย่าไปเอาคนโง่คนไม่ดีเข้ามาปกครองประเทศ เลือกคุณประวิตรเพราะอยากให้คนที่ไม่รู้อะไรเลย ตอบแต่ไม่รู้ไม่รู้มีโอกาสบ้าง จะได้รู้สักทีว่าควรทำงานอย่างไรเลือกคุณประวิตรถึงแม้ว่าคุณประวิตรจะทำให้ประเทศล่มจมมาแล้วด้วยกัน สรุปคือมันกลายเป็นคำถามที่แข่งกันว่าใครจะสามารถด่าคุณประวิตรหรือคุณประยุทธ์ได้สนุกสนานมากกว่ากันนะหลายคนก็เลยรู้สึกว่ามันไม่สร้างสรรค์เลย ไม่ได้ทดสอบไหวพริบนางงามเลย ไม่ได้ให้แสดงวิสัยทัศน์ไม่ได้แสดงตัวตนจริงๆของนางงามเลย ซึ่งถ้านางงามตอบคำถามออกมาไม่ดีอ่ะนางงามก็โดนด่าอีกส่วนรอบ top 5 คนสุดท้ายค่ะคำถามคือในการเลือกตั้งที่จะมาถึงทุกพรรคการเมืองต่างเสนอนโยบายมาขายประชาชน ซึ่งที่ผ่านมามักทำไม่ได้จะมีวิธีหรือบทลงโทษอย่างไรที่ทำให้พรรคการเมืองที่เข้ามาแล้วไม่สามารถทำตามนโยบายได้มีความรับผิดชอบต่อประชาชน เพื่อไม่ให้เกิดการหักหลังประชาชนขึ้นอีกคำถามข้อนี้เรายังไม่เห็นใครด่านะคะ แต่ชาวเน็ตหลายคนก็มองว่าคนที่ตอบคำถามข้อนี้ได้ดีที่สุดอะก็ไม่ได้ได้รางวัลอยู่ดี ได้รางวัลที่ 5 ก็คือรางวัลสุดท้ายเลยด้วยซ้ำนะ มันก็เลยกลายเป็นดราม่าอีกว่าแล้วตกลงเวทีนี้ให้อะไรกับสังคมบ้างอะนี่เขาคิดแต่เรื่องธุรกิจอย่างเดียวเลยจริงๆเหรอ ซึ่งเรื่องนี้นะคะ คุณณวัฒน์ก็ได้มีการให้เหตุผลเอาไว้ค่ะว่าทำไมถึงเลือกคุณอุ้มให้ได้รางวัล คุณณวัฒน์บอกว่าเมื่ออุ้มมีปัญหากับองค์กร อุ้มจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวเอง อดทน ปรับตัวต่อสู้กับปัญหา มีพัฒนาการในการตอบคำถามที่ดี เราคิดว่าเราสามารถบริหารจัดการให้อุ้มมีมูลค่าสูงได้ อุ้มเป็นนางงามเก่าที่ดูใหม่ มองเห็นอะไรในตัวอุ้ม คิดว่าน่าจะปั้นได้อยู่ มีสิ่งที่คนมองไม่เห็น เราสามารถที่จะเปิดโอกาสได้เยอะ ในประเด็นของการเลือกคุณอุ้มเนี่ย หลายคนก็มองว่าคุณณวัฒน์ก็เลือกคนมาทำงานจริงๆอะคุณอุ้มเองก็เป็นคนที่มีคู่จิ้นในกองประกวดค่ะ คือปีที่ผ่านมากระแสคู่จิ้นของอิงฟ้าชาลอตมันขายดีมาก ขายดีมากถึงขนาดว่าเขาสามารถมี meeting กันเป็นของตัวเองได้ เพราะงั้นปีนี้หลายคนก็เลยมองว่าเขาก็คงอยากปั้นคู่จิ้นขึ้นมาด้วย pattern เดิมแหละ เพราะคุณณวัฒน์ถึงขั้นบอกไว้ว่าได้กำหนดราคาการออกงานของคุณอุ้ม คู่กับคู่จิ้นของคุณอุ้มไว้แล้วด้วยนะ อันนี้ก็เป็นดราม่าของ มิสแกรนด์ 2023 ที่เรารวบรวมมาได้นะคะ และถึงแม้ว่าดราม่ามันออกจะเยอะมากจนทำหลายคนหงุดหงิด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเวทีนางงามที่กลายเป็นเวทีการประกวดหาพนักงานขาย เรื่องของคุณเฌอเอม เรื่องของคุณณวัฒน์แต่แฟนนางงามจริงๆ เขาก็มีคำพูดของเขาอยู่เหมือนกันค่ะ เขาบอกว่าดูแกรนให้เป็นแกรน คือแกรนเนี่ยเป็นเวทีที่ขายดราม่าอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องไปหงุดหงิดกับมันมาก ดูเอาสนุกก็พอ ถ้าเราไม่ชอบก็ไม่ต้องไปดู อะไรที่มันไม่มีคนสนับสนุนน่ะ สุดท้ายเขาก็ต้องปรับตัวเองอยู่ดีนะ โอเคค่ะ และนี่ก็คือดราม่าใน #แบนMissGrandThailand นะคะ ใครรู้สึกยังไงกับเรื่องนี้บ้าง คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาข้างล่างได้เหมือนเดิมนะ แล้วเหมือนเดิมค่ะ ใครที่ชอบคลิปการสรุปดราม่าสรุป แฮชแท็กแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในแฮชแท็กหน้านะ บ๊ายบาย มาอะไรตอนนี้ ทำไมชอบมาตอนปิดคลิป